เข้าไปไหมเข้าไปไหมเข้าไปไหม ป้าป๋าบ่อยู่ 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 ป้าป๋าบ่อยู่พุ่นอาจจะห้องพุ่น เอาพี่หลอกพี่หลอกเฮ็ดพี่หลอกที่อาร์ต แม่ เป็นแม่ แม่ เข้ามา ไปเข้าไปเข้าไป พี่หลอกพี่หลอกพี่หลอก พี่หลอกพี่หลอกอยู่บนพี่หลอกพี่หลอกพี่หลอก เอาสายตูดถูกใจสายตูด เอาเฮ็ดพี่หลอกพี่หลอกเสียอาร์ตแล้วพี่หลอกพี่หลอกเสียอาร์ต พี่หลอกจังได หุ่นไหมอาร์ตอยู่ในห้องหุ่นไหม หุ่นอยู่ในห้องหุ่นเออ ลูกกระย่าง โอ้โอ้โอ้เสียผ้าเข้าไปมะ โอ้เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป โอ้สีสั่งอาจจะเบิ่งมันเคยเห็นข่อยเอาตีนดึงสั่งออกมาสั่ง เอาสั่งเร็วๆขึ้นสั่งเลยจักโล เอาขึ้นสั่งขึ้นสั่ง เอาสั่งสั่งสั่ง สั่งเลยได้จักโล จะลาดที่รีวะได้จักโล โอ้ยได้ 10.75 เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้น เก็บทีนี้เก็บเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เก็บเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ โอ้เอามาให้กันสั่งเอาขึ้น อุ้ยอุ้ยมันโอ้ยอย่ามายกขึ้นมันสิแตก ของลูกสิแตก คน โอ้ยมาสั่งดูเถอะมันก็ได้ซ้ำเก้านั่นละเอายิ้ม ยิ้มค่ะยิ้ม
ไป โอ้ย
คืนนี้หนูก็จะไปดูน้าอาร์ตเตะบอล
โอ้ย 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 เปิดปะเปิดปะ เปิดปะเปิดปะ ว้า อุ้ย อุ้ย โอ้